แฟนๆที่อยู่ภายในรอบนอกนะรีบซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาได้เลย แล้วก็แฟนๆที่กำลังรับชมไลฟ์สดในตอนนี้นะครับคนไหนที่ยังไม่เข้ากลุ่ม
มาเลย
เอาผู้จัดการมาเดียวเจ้าเป็นผู้ถือไม้และเจ้าจักรายละเอียดไม่อยู่หันไม่อยู่หัน เอายื่นไม้ให้
ครับอันนี้คือขอบคุณบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับผู้สนับสนุนในการจัดงานเปิดฤดูกาลในค่ำคืนวันนี้นะครับร่วมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ขอบคุณครับสำหรับนะครับ
อ้าวแค่นี้ละมาละ
ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี นะครับส่วนผู้สนับสนุนของสาวน้อยเพชรแพง
นี่ละ